อืมอืม
หวานหวานเค็มเค็มๆอันนี้รู้รส <laughs> จ้ะ
องจืดไหมอืม
อืมขอแบบฉ่ำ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 โอ้ my god
ใครที่จะมากินอ่ะ ขับรถอ่ะ ต้องขับช้าๆอย่าขับเร็ว เพราะถ้ามึงขับเร็วปุ๊บไปร้านลับทันทีเลย มองไม่เห็นดอกฟึบไปจบ
เราจะมา
เราอยู่ที่เจริญนครแม่
กิน 68 เจริญกรุงแม่ 89 แม่
วันนี้เราจะมาเป็นเกย์กรึง
เราอยู่ตรงนี้
คุณบุโกะจะมาเป็นเกย์กรึง
นี่ไงร้านส้มตำนี่ไง นี่นี่ร้านนี้
เอ๊ะบุโกะเธอเคยมาถ่าย อะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่เราต้องข้ามสะพานลอยค่ะ อันตรายค่ะอีดอก
วันนี้น้องบุโกะในฐานะเกย์ปักกระเป้า จะมาเป็นเกย์กรึงที่เจริญนคร
ค่ะ แล้ววันนี้เราต้องขอขอบคุณเกย์วัฒนธรรม เดี๋ยวแป๊บนึงเดียวเดียวเดินข้างๆก่อน
คือ อะไรอะระวังรถ
เปล่า
แรงมาก นางดาราบูลลี่ฉัน
ไม่หารนะจ๊ะอันนี้
นางดาราบูลลี่ฉัน
ลีโอรีบเดินสิ เปลี่ยนชุดไวมาก เกย์วัฒนธรรมเปลี่ยนชุดไวมาก
บาปกรรมมันจะกินหัว นรกจะกินหัว
ใช่ กินหัวคนพูดไว้เร็วมาก
กูไม่ได้คิดอะไรในหัวอยู่เลย
ไม่น่าเชื่อว่ากินหัวลีโอเร็วมาก
เหมาะสมกับชายาเจ้าหญิงแห่งวงการ
แต่โลกกินหัวลีโอหรอกขี้กากอีดอก
อืมกล้าให้นรกกินหัวกูเนาะมึงมาเริ่มก่อนค่ะ
ไปค่ะไปไปอย่าพูดเยอะไป
วันนี้คุณลีโอพาพวกเกย์กึงมากินส้มตำร้านเลยนะเจ๊นวล อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้หมูอันเนี้ยต้องวันหนึ่งขายกี่กิโลอะแม่ ขายนิดเดียวเองเหรอขายนิดเดียวเองเหรอนะคนสวยเขาจะแบบเดี๋ยวนี้เขารู้ดีอุ้ยน่ากินไปหมดแล้วเนาะแม่เนาะเลิศเลิศ
ฉ่ำ
ไป
มาร้านนี้ที่เราต้องโดน
ความขอมากินของเรานั้น
เธอ
นั่นคือร้านส้มตำเจ๊ลวนนูน
เจนวล
เจ๊นวล
รวน
ที่ไหนซอยอะไร
ซอยเจริญกรุง9
เจริญกรุงเท่าไหร่
89 98
แปดสิบเก้า
89ทับหนึ่ง
หนูกินเยอะเพราะมันขึ้นหัวปุ๊บสมองเริ่มไม่ทำงาน
เริ่มไม่ทำงาน เริ่มเบลอ
นี่ เอามา เหลกูลิปกรุ๊ปมาเลยค่ะ
อ่ะ
นี่จ้ะ
ลิปกรุ๊ป
signature signature ที่ร้านนี้เขาดังเพราะว่า
เขามีน้ำซอสเหมือนสมัยก่อนที่เรากินหมูย่างเด็กๆอ่ะ
หน้าโรงเรียนนะเนาะแล้วเขาก็มีน้ำซอสอย่างนี้
เหมือนเลยเธอ
อู้เธอ มันจี๊ดจ๊าดเหรอแม่
มันเป็นยังไงสิ
จริงด้วยอ่ะ
กินไหม
อืมอืมหอมย่างๆอ่ะ หอมเรื่องอะไรอ่ะ
ซอส
โอ้หอมซอสอ่ะ
ไหนเอาบาสมาจิ้ม
มาเลยจ้ะ ขอแบบฉ่ำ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 
เยอะเยอะใส่ฉันเออต้องสัมผัสว่ะ
โอ้ my god อืมเฮ้ยมันเหมือนหมูปิ้งหน้าโรงเรียนอะ
อืม
feel นั้นอะ
นี่ต้องอย่างนี้
อืมอืม
หวานหวานเค็มเค็ม
เลอะหมดแล้วกู
หวานหวานเค็มเค็ม
รสน้อง
ก็หอมครับ
ดีอ่ะไหนขอลองชิมหนึ่งเลย
ถ้าเวลาผัดกับข้าวแล้วมันหอมขี้กระทะ อันนี้มันจะหอมแบบ เหมือนแบบ เหมือนเขาเรียกว่าไงนะ
หอมซอสอะ
ลมควันอ่ะหอมลมควันอ่ะ
หอมหอมหอมย่าง
หอมย่างอ่ะ
หอมถ่าน เดี๋ยว อันนี้เขาใช้ถ่านอ่ะ
ฉันขอเล่าประวัติไก่ร้านนี้ได้ไหมฉันรู้
อืม
ยายพาไก่ไปเกาหลี แล้วก็ฉีดอะไรนะแม่
รีจุรัน
รีจูรันพอดูไก่จริงเงาวับเลยอ่ะเนี่ยยายพาไก่ไปเกาหลีมา
อ่ะน้ำน้ำไก่ซิมันจะเหมือนกันไหม
ฉีดรีจูรัน เออลองสิอืมเหมือนกันไหม
ไม่ไม่รู้รสนะ
เอา
ดาเมียงกรู
อันนี้รู้รส <laughs> จ้ะ
องกรูใช่ไหมอง
ใช่
มันฉ่ำเหมือนกันเนาะ
มันแบบทำคนละแบบ
เหรอ
อืม
โอ้อันนี้ปีก ใช้มือเลยดีป่ะ
ไม่ต้องใช้มือเลยเออ เพราะว่าใช้ มันไม่รู้รสหรอก ต้องใช้มือ เออ เห็นไหมล่ะ
อืม
เห็นไหมกับอุ้ยเธอฉันพอเจออย่างงี้ฉันเติมได้เลยนะ
นี่คือ
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน
กระดูกหมูเลยนะ
กระดูกหมูอ่อน
อืม
เธอส้มตำก็อร่อยตำไทยเห็นเค็มอ่ะ
ขอลองหน่อยจ้ะ
ไม่น่าเชื่อเลย
อืมไม่น่าเชื่อเลยเหรอ
เกินคาดเลย
เลย
ต้องขอบคุณอีคนที่มาถ่ายยายป่ะ
คนแรกอ่ะ
โอ้คนแรก
อืม
เนี่ย
เว้ย
ทำให้เราตามมากินเลยนะ
อร่อย เส้นกรอบมาก
อืมเอามือให้เลย
อืมอืม
อะไรไม่ต้องรุ้นนะ
ตอนแรกลุ้นอยู่ อันนี้เขาเลิศเลยอ่ะ
ตายตายตาย
อืม
ตามรีวิวเป๊ะว่ะอีบาสเนาะ
อืม
เห็นมานานแล้วไอ้เนี้ย
แล้วพี่อะเป็นคนที่กินไก่กินอะไรอย่างเงี้ยพี่ชอบกินอย่างเงี้ยพี่ไม่ชอบกินเนื้อพี่ชอบกินตรงอย่างเงี้ยเออ ต้องเป็นโรคเกาแน่เลยอ่ะ
ฮะเกาอะไรจ๊ะ
เการักเตง ไม่ใช่มึงนะคุณผู้ชม
อ๋อ
คุณบุ๊คโกะเขาชอบกินไก่สดหมูสดพวกนี้เพราะว่าเขาไม่ทานอาหาร processed food
โอ
พูดพูดใหม่
อืม
้
อืม
อาหารสดสดๆหมายถึงว่าทำสุกแล้ว
อ๋อโอเค
อืม
ทำสดทำใหม่ไม่ใช่แบบว่า
อาหารทำสดทำใหม่ ไม่ใช่ไก่สดหมูสดเนี่ยหรอ
อืม
ถ้าไก่สดหมูสดคือหล่อน ถึงว่าพรุ่งนี้พูดไม่ค่อยได้ยินเลย
ดับเหรอ
หูดับ
โดนตบเนี่ยหูดับหนูไม่ใช่เป็นกินหมูไม่สุกนะ
เอาโดนตบด้วยเหรอแม่มีโดนตบเพิ่มด้วยเหรอ
โดนค่ะ
อ๋อตายละ คนสวยเขาตบคนอื่นด้วยเหรอคะเนี่ย
ว้ายอันนี้อะไรจ๊ะ
น้ำตกหมูก็ดีอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้ลูกสิวแล้วใช่ไหม
คอหมูเหรอ
ลูกสุกแล้วเขาเอาหมูย่างทำ
อืม
หอมมันมันเออ
เออบ้านเรากินแบบที่เรากินอย่างเงี้ยต้องกินอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ต้องกินมันมันมันจุยจุยอะไรแบบนี้
อืม
อื้อหือมันเด้งมากจ้ะ
ต้มแลบซุปเลยสิ
อืม
กินหมดแล้วไม่ได้กินอะไรมาเลยอ่ะ
โทษโทษโทษอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
น้ำตกคอหมู
เป็นน้ำตกคอหมูที่มีความเหมือนเบคอน
อร่อยอ่ะ
อืม
เขามีหมูย่างอ่ะ
อืม อืม
เลิศอันนี้เลิศส้มตำเขาก็เลิศไม่น่าเชื่อเลยอ่ะเกินต้านมากเลยอ่ะ
อืม
อืม
ขออนุญาตนะครับ
อืม
รสเนาะ
ขอบคุณครับ
อันนี้คือ
จอสระอึ้ง
คือตักเข้าปากได้เลยอันเนี้ย
อืม ซึ่ง
วันนี้ต้องกินน้ำอย่างต่ำเจ็ดลิตร
เอาหลอดดูดก็ยังได้อันนี้
เพื่อสุขภาพผิว
เห็นไหมตอนแรกจะกินไม่กินไม่กินข้าวเหนียวนะ แต่ถ้ามันไม่จิ้มมันก็ไม่ได้อ่ะ
อืม
อันนี้คือให้เลยอ่ะ อันนี้คือให้จริงๆเธอนี่ นี่ ชอบมาก ใครที่ชอบแบบน้ำหมูอ่ะเธอ ต้องมา แบบไม่ต้องจิ้มจิ้มซีฟู้ดเลยอะ
จอสระอึ้ง
จึง
อันนี้ถ้าน้ำหมดนี่เราเติม
อสระอึ้ง
ว้าย
เอ้า
refill ไหมคะ
เอ้าของกูเหรอ
ใช่ค่ะ อยากได้โทรศัพท์ใหม่ก็ไม่บอกนี่จันรูดพารัวเป็นรูดเนี่ยอันเนี้ยแสดงว่าจะได้งานใหญ่
อืม อุ๊ย
เหมือนบาร์อะทำหน้าเพื่อจะได้งานใหญ่ ดูหน้าน้องบาร์เอาไว้ให้ดีนะคะ
ทำไมเหรอคะ
หลังที่โดนฉันตบแล้วหน้านั้นเลยอะ
ยังจ้ะ
เออแล้วน้ำไก่กับน้ำหมูมัน มันไม่เหมือนกันแน่นะเธอเธอกินน้ำไก่สิ ไม่เหมือนเลย
อันนี้เค็มเค็มหวานหวาน
เออ
อันนี้ขอชิม เอา
เธอต้องเอาข้าวเหนียวจิ้มหรือเปล่าเพราะเดี๋ยว
ตะแคงจ้ะ
feel มันจะแบบว่าคนละ feel หรือเปล่า
ซดเลยเหรอซดเลยเหรอ
สดเลยให้มันรู้
อืม
ให้มันซกไปเลย
อืม
อันนี้หวานกว่า
อืมอันนี้หวานกว่าเพราะว่ามันมาจากตัวไก่ด้วยปะหรือยังไงเพราะว่าอันเนี้ยมันเค็มๆหวานๆแต่อันเนี้ยคือมันรู้สึกว่าหวานแบบหวานนำอ่ะ
เนาะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตจิ้มแล้วชิมอีกทีหนึ่ง
อืม
ฉันขออนุญาตจิ้มร้านอะไรนะ
ชิมอีกทีหนึ่ง
ชิม
ชิม ชิม
แล้วจิ้มจะหมดจานแล้วนะ หวานกว่านิดนึง
อืม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ชิมด้วยนะ
ชิม
ชิมชิมชิม
ชิม
ชิมฉันขออนุญาตชิม
ชิมนิดนึง
มันเหิน
ไม่ไม่
อร่อยจนเหิน
ช่วงนี้เขาฮิต เขาเป็นฝรั่ง
โอ้แอค
จะมีการผันแวบ จะมีการแบบการพูดไทยที่ไม่ค่อย
อ๋อ
แวะ
พัน
ชัด
ฝรั่งเศส
แบบเออ
แวะฝรั่งเศส
นั่นแหละเขามีหลายรสชาติเขาชอบนี่เขาชอบอเมริกันแต่เขาเป็นสไตล์ด้านแบบไซส์ฝรั่งเศส
โอ้โห ว้า
เขาชอบงั้น
บาแกต
บาแกต
หรอบาบาแกตเลยเหรอ
เอามากินเหรอ
เยโด
แต่ว่า
สาวะสาวะ
แต่ว่าขนมปังไม่ได้มากินนะ เอามาฟาดจริง
ฟาดฟาดอะไรจ๊ะ
เราไม่ได้ฟาดฝั่งนะฟาดหน้า
ฟาดหน้าฉันเอง อืม
มีหน้าล่ะ
ขออนุญาตชิมโอเรียง
อุ้ย
อะไรนะ
ถึงว่าไม่น่าล่ะพอโดนฟาดหน้าหน้าบุบเลยแบบนี้
อืมดูเองนะ <laughs> ผมไม่ได้พูดอะไรไม่ได้พูดอะไร
ฮัลโหลก๊อตเหรอ ตอนมันหลับอะอยู่ในห้องผ่าตัด แก้แขนให้เจ๊หน่อยนะ สักสามที
เลยมีแต่คนจะทำร้ายน่าสงสารจริงๆเลย
ไม่น่าสงสารนะแอค
ฉันว่าเขาเอาหมูที่เราย่างอ่ะ
อืม
ไปทำมันเลยมีความแบบนัว
อืม
แต่อันนี้ให้เลยอ่ะ
อืม
อันนี้เป็น signature ต้องมา
อืม
ถูกแล้วที่เรามาเพื่อสิ่งนี้
ใช่
ตอนนี้เราบ่ายโมงสี่สิบ
จะหมดละ
เขาหมดบ่ายสองเธอก็ดูใกล้หมดแล้วนะ
อืม
เนี่ยหมู เวลาที่เขาย่างเขาจะขายวันละหมื่นกิโล
หมื่นกิโลเลยเหรอแต่ย่างจริงเจ็ด
ใช่ คุณแม่ว่าไงหมูย่างว่างๆวันกิโล
เอาตรงนะ แม่ไม่คุยกับกูเลย แม่ยุ่ง แม่ก็อืมพูดอะไรไม่รู้นี่แม่พูดอยู่ในลำคอเหมือนรำคาญบอกไปก่อน เดี๋ยวเราคุย ก็เลยเออได้ได้ได้
แม่บอกวันนี้ตำทั้งวันเหนื่อย
เออ
เหนื่อยเออ แล้วเออ แล้วแล้วอีกกระเทยนี่ก็มาวุ่นวายกับชีวิตกูเองอย่างนั้นเลยจริงจริงกูก็เลยถอยออกมาก่อนถอยทับออกมาก่อน
แต่อร่อย
อืม
เปรี้ยว หวานนิดๆจากหมู แล้วก็มีความแบบหอมข้าวคั่ว
อืม
อันนี้ไม่ได้อวยแต่ว่าอยากให้ลองมาลอง แต่อันเนี้ยรีบมานะไม่งั้นหมดนะเธอ
ใช่ เอ้า
อ่ะกูบอกแล้วอ่ะนี่
ข้าวเหนียวหมดละ
แต่เมื่อกี้นี้
ฉันไม่เอาข้าวเหนียวนะ
ฉันอิ่มแล้ว
โหนั้นน่ะ
โอ้โห
ฉันแค่นั่งจุกๆจิบๆกับเธอนะ ย่างสามชั้นคนแรก
อืม
อืม
เดมีนกู
ปับ
เดินเมียงกู
ร้านนี้เขามีเมนูเยอะนะ
ใช
เขามีต้มแซ่บ
่
มีตับหวาน มีซุปหน่อไม้ มีไก่ย่าง หมูย่างต้มแต่แนะนำว่าให้กินตำไทยไข่เค็มรสชาติมันดีจริง ๆ
อืมอืมอืม
อืม
ใครที่จะมากินอ่ะ ขับรถอ่ะ ต้องขับช้าๆอย่าขับเร็ว เพราะถ้ามึงขับเร็วปุ๊บไปร้านลับทันทีเลย มองไม่เห็นอีดอกฟึบไปจบ
เอาง่ายๆไปจอดรถในเอเชียทีค
อืมอืมแล้วค่อยเดินข้ามมาแป๊บเดียวถึงเลยฮะ
อืม
ผ่านหน้าวัดก่อน
ร้าน
ใช่
ร้านลับนะ อย่าลืมนะเนี่ยร้านลับ
ป้ายรถเมล์ก็อยู่ใกล้ร้านเลยลงรถเมล์ปุ๊บเดินเข้าซอยได้เลยจ้ะ
จ้ะเลิศเออเหมือนฝนจะตกป่ะ
เออ
ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบสามนาที
อ๋อ
อืม
ฝนตกแต่เราจะไม่กลัวฝนหรอก ผมประกอบการวันนี้ดี ตรง ref ตรง reference ตรงปก
สุด
จึ้งมาถึงก็สั่งหมูย่าง ไก่ย่าง
อืม
น้ำตก หมู
อืม
ส้มตำไข่เค็ม ไทยไข่เค็มแล้วก็ต้มแซ่บ
ๆอืม
สำหรับฉันนะ
พอแล้ว
ฟินพอเลย แต่เขายังมีเมนูอื่นอีกเยอะมากๆ ก็อยากกินเมนูไหนก็มาสั่งอาหารอีสานนะจ๊ะ EP หน้าจะไปไหนต้องรอติดตามเนอะ
ใช่จ้ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์มาเยอะๆนะ
ใช
อยากจะให้เราพาไปที่ไหน
่
อยากให้กินอะไรและที่สำคัญคือลูกค้าเข้าได้เหมือนเดิม
ด่าได้ อยากด่าอะไรด่าได้เลยพิธีกรเป็นไงด่าด่าด่าได้
แล้วก็ระบุชื่อด้วยสมมติว่า
อืม
อ่าใช่
E O หน้าตบ
เออ
E เลยเหรอ
E แปลว่า entertainment
อ๋อโอเค
อืม
เป็นแบบนี้นี่เอง
หรืออยากจะเมนว่าอบกสวยมาก
เออ องค์หญิงบุโกะ
อบก องค์หญิงบุโกะ
โอ
ไม่ได้แปลค้วามหมายที่ในทางไม่ดี
อหอรออหอรอ
ออ่าง คือ
อ๋อ
อ่ะมึงคิดไม่ทันแล้ว
องค์ลีโอ
อ๋อ ไม่ใช่อี ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อแล้วอบกย่อมาจาก
ฮะ
อบกย่อมาจาก
องค์หญิงบุโกะ
โอเค
จ้ะ
เคยมีคนใส่ข้อความตัวย่อ
ว่า
ว่า
อตออะไรนะอตอเหรอ
อก
อ
อกทหร
อ อตอ
อืม
อีตุ๊ดแก่หัวล้านน่ะที่เขาเป็นน่ะ
ออตก
อืม
อตกหร
เออ
ฉันก็นึกว่าตลาดตอนแรกอะ
อ๋อตลาดอตก
ตลาดอตกจริงๆ
อืม
ก็เลยถามเขาว่าแปลว่าอะไร
ไม่ใช่
น้องก็เลยส่งข้อความมาอีตุ๊ดแก่หัวล้าน
อืม ไม่น่าถามเลยเนาะ
เออ แม่งก็เลยไม่เจริญจนถึงวันนี้สมหน้า อุ้ย
เอา
หนูอคติอ่ะอคติอ่ะอคติอ่ะ
ความแค้นส่วนตัวอคติเหรอ
โอเคหมดแล้วนะเวลานี้
เอ๊ะเมื่อเมื่อกี้ฝนจะตกแดดออกแล้วอะ
เราปักตะไคร้
เอาหืมใครเป็นคนปัก
จริงเหรอ
เปล่า คนบาป
คนอื่นปัก
อ๋อ
คนอื่นปัก
โอเคนะคะ
ตกกระจาย
อย่าลืมนะจ๊ะ
ส้มตำเจนวล
มา ที่เจริญกรุง 89
ใช่จ้ะเดินทางง่ายๆเลย
ทับหนึ่ง
ไม่ 89 เลยไม่มีทับหนึ่งค่ะ
เอาไปทับหนึ่ง
นี่ค่ะ 89 หน้าซอยค่ะ
เอาเหรอเอาไม่ใช่ทับหนึ่งเหรอ
เออ ไม่ทับหนึ่งคือซอยข้างๆค่ะ
เอาเหรอตายห่าบอกง่วยแล้วกู
เขาเก็บตังค์
ใกล้
อ่ะไปละเก็บตังค์บ๊ายบายนะคะคุณผู้ชม see you บุยปวดขี้อ่ะเธอเธอปวดขี้ปวดขี้ไปขี้ในเจเอเชียที่มีห้องน้ำไหมอืม
ไอ้พี่ดีไหม
ๆมีโหน่าจะเดินไกลนะพี่ลี.